คิดว่าเลือก มันคงไม่มีเหตุผลเดียวนะครับนะว่ามันคงเป็นหลายเหตุผลประกอบกันนะว่าหนึ่งก็น่าจะเป็น background ของเรา เนี่ยแหละที่ได้ไปจบจากสถาบันดีๆมา
อืม
แล้วก็ ดูเป็นคน มีอะไรในหัว <laughs> มีอะไรเยอะอยู่ข้างใน
ค่ะ
เขาคงให้ไปทะลักออกมาใน 3 เดือนที่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คงเป็น ด้านความตั้งใจอะไรเงี้ยมั้งครับ ที่น่าว่าหลาย
อืม
ๆ คนหลาย ๆ กรรมการคงเห็นสัมผัสได้จากวันที่ไปออดิชั่น
อืมแต่มองว่านะคะที่พี่ Nat ได้เข้ารอบมาแล้วก็ได้เป็นถึง The Winner เนี่ยเพราะว่า X Factor เนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่ช่วงเวลาทุกอย่างโอกาสมันพอเหมาะพอดี
ใช่ มันเป็นเหมือนจังหวะชีวิตนะครับหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ คน
มันเป็นความพอดีนั่นเองนะคะแล้วก็ลงตัวมาจนทุกวันนี้มีใครมีคำถามอีกไหมคะค่ะเชิญค่ะ
ครับ
โอกาสว่าไม่อยู่แถวนี้เลยเอามาถาม
<laughs>
ก่อนอื่นนะคะ nice to meet you ค่ะ
Nice to meet you ครับ
ก็พอได้อ่านเปิดมาบทแรกก็เหมือนเพื่อนพี่แหนมอะค่ะว่า
<laughs> ครับ
บทแรกก็เหมือนกับว่าเอ้ยต้องมีอะไรดีๆต่อไปจากนี้แน่นอนเลยนะคะทำให้แบบอยากอ่านบทต่อๆไปก็อ่านแล้วก็วางไม่ลง แล้วก็ขอแชร์นิดนึงว่าชอบบทเรื่องของราคาของความเสียดาย คือทุกบทเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ไกลจากตัวเราเองเลย บางบทก็จะบอกที่ Nat บอกว่าบางคนจะให้ความเห็นว่าเรื่องนั้นดีไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็คือแล้วแต่อุดมการณ์หรือแล้วแต่ความคิดของแต่ละคน
ครับ
ที่ชอบเรื่องราคาของความเสียดายก็เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราจะรู้สึกว่าเราจะต้องเสียดายเรื่องนั้นเสียดายที่ไม่ทำแบบนี้ทำไมเราไม่ทำแบบนี้ซะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีคำพูดหนึ่งที่ Nat บอกไว้ว่า ไอ้ที่เรามาคิดว่าเสียดายเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันน่าเสียดายมากกว่าซะอีก เรื่องเสียดายเนี่ยเราเอาเวลาที่คิดเนี่ยไปทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่าง
ใช่
ก็รู้สึกว่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะทำวันนี้ให้ดีเผื่อไม่มีพรุ่งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้โห
ช่วยโปรโมทเพลงเลย
ชนะเลิศ โยงเข้าเพลงได้ด้วยนะคะเลิศมาก
<laughs> ขอบคุณนะครับ
กลับมาที่คำถามค่ะเมื่อกี้
ค่ะค่ะ
คำถามนะคะ
คือก็ตั้งใจเขียนบทนี้เพื่อโปรโมทเพลงนี่แหละครับ
อันเมื่อกี้นี่เป็น เมื่อกี้นี่เป็นแค่เกริ่นนำอ่ะเชิญคำถามค่ะ
ไม่ใช่
คำถามก็คือถามว่ามีบทไหนที่ Nat รู้สึกว่า Nat เขียนได้ยากที่สุดนะคะ
อืมเออ
เขียนได้ยากที่สุดนะครับ
พี่ Nat บอกอันเอาจริงๆนะคะมันก็ยากทั้งหมด
<laughs> มัน จริงแล้วมันก็ยากทั้งหมดจริงๆนะแต่ว่าที่ยากที่สุด
ยากที่สุดค่ะพี่ Nat
น่าจะเป็นบทสุดท้ายครับ
อืม
คือเราไม่รู้เรา จะวางมันลงยังไงอ่ะ เราไม่รู้เรา
อืม
จะจบยังไงให้มันไม่จบ เพราะว่า
ให้อืม
พี่รู้สึกว่า ความรู้สึกของพี่นะครับประสบการณ์
ค่ะ
4 ปีที่ Harvard ถึงแม้มันจะจบไปแล้ว แต่มันยังไม่จบอ่ะมันยังวนเวียนอยู่ในตัวเราอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่อยากจะให้ คนอ่านได้รู้สึกก็คือ อ่านยังไงให้แบบอ่านบทสุดท้ายรู้สึกว่า มันยังมี chapter ต่อๆไปสำหรับเขาในชีวิตของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยเนี่ยยากตรงนี้
อ๋อเหมือนกับ
แต่ว่าอ่านแล้วรู้สึกอย่างนั้นจริงหรือเปล่าต้องไปพิสูจน์กันเอาเองแล้วกันครับ
ต้องลองไปอ่านดูเหมือนกับภาพยนตร์เวลาจบอาจจะดูเหมือนจบแล้วแต่ให้ไปคิดต่อเองแบบนี้นะคะวิธีการเขียน อ๋อแบบนี้นี่เองที่ยากที่สุดมีคำถามอีกไหมคะ มีใครสนใจมีคำถามอีกไหมคะ นะถ้าค่ะ ค่ะโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมนะคะในการถามคำถามนะคะก็สำหรับหนังสือเล่มนี้เนี่ยปองอยากจะแนะนำทุกท่านนะคะให้ลองอ่านดูจริงๆเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยจะได้มุมมองที่ดีนะคะความคิดดีๆจากผู้ชายคนนี้นะคะในฐานะที่เป็นนักเขียนนอกเหนือจากการที่เขาเป็นนักร้องแล้วเนี่ยเขายังมีความสามารถอีกนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวตนอีกด้านหนึ่งของคุณ Nat ศักดาธรหรือว่าพี่ Nat AF4 ด้วยนะคะก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ Nat ด้วยค่ะแล้วก็ขอให้หนังสือเล่มนี้นะคะประสบความสำเร็จนะคะพิมพ์ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะแล้วก็ขึ้นสู่อันดับ top 10 นะคะอยู่ตลอดไปนานๆเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณบริษัท Loxley Trading จำกัดนะคะที่นำขนมกรี Nat นะคะมาแจกให้ทุกท่านในวันนี้ด้วยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญ คุณองค์อาจจิระออนนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานหนังสือเล่มคุณภาวนาแก้วแสงธรรมบรรณาธิการฝ่าย Non-Fiction บริษัทอมรินทร์ Printing and Publishing จำกัดมหาชนแล้วก็คุณพัชชา AF2 คุณพัชชาอเนกอายุวัฒน์นะคะร่วมถ่ายภาพบนเวทีกับพี่ Nat ด้วยค่ะเชิญเลยค่ะ
อยู่ไอ้สวนธุรกิจ เออว่าไง
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าตอนท้ายนะคะหลังจากที่เราร่วมถ่ายภาพกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะ มีมินิคอนเสิร์ตนะคะของพี่ Nat นะคะที่เวทีแห่งนี้รวมถึงมีการแจกลายเซ็นด้วยค่ะที่มุมด้านซ้ายทางด้านนู้นนะคะหลังจากจบมินิคอนเสิร์ตด้วยค่ะเดี๋ยวเชิญร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
อะไรไม่ลงมากี่นิ้วเหรอไม่แน่ใจว่ะ มันก็ จระเข้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโทรหา
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ และในนามแพรวสำนักพิมพ์นะคะสำนักพิมพ์คุณภาพในเครืออมรินทร์มหาชนขอขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานอมรินทร์บุ๊คแฟร์ในวันนี้นะคะและกิจกรรมในช่วงนี้นะคะก็จบลงค่ะดิฉันสิรินาถประโยชน์ขอลาไปก่อนนะคะส่งท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตของพี่ Nat AF4 แล้วก็อย่าลืมนะคะรอแจกลายเซ็นด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องปองนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ